ระบบที่สามเป็นระบบการเปลี่ยนรหัสผ่านหรือรหัส e-wallet ด้วย อันแรกเลยถ้าเราต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่เปลี่ยนรหัสผ่าน คลิกเข้าไปเสร็จเราจะเจอช่องสามช่อง ช่องแรกเราก็ใส่รหัสผ่านเก่าของเราที่เราใช้เข้าสู่หน้าระบบของเรานี่แหละครับ เสร็จช่องที่สองก็คือการตั้งรหัสผ่านทุกครั้งนะครับ จะต้องมีภาษาอังกฤษนำหน้าหนึ่งตัว ช่องที่สองกับช่องที่สามต้องเหมือนกัน แล้วก็บันทึกการโอนถือว่าเป็นการยืนยันการเปลี่ยนรหัสผ่านที่ถูกต้องและสมบูรณ์ อีกอันนึงคือการเปลี่ยนรหัส e-wallet หรือรหัส เอ ที เอ็ม ของเรา วิธีตรงนี้ก็คือคลิกเข้าไปที่เปลี่ยนรหัส e-wallet ของเรา คลิกเข้าไปเสร็จก็ใส่รหัส e-wallet เดิมที่เราเคยตั้งมามานะครับ แล้วก็ตั้งรหัสใหม่เข้าไป ภาษาอังกฤษนำหน้าหนึ่งตัว ภาษาอังกฤษนำหน้าหนึ่งตัวเสร็จก็ช่องที่สองกับช่องที่สามเป็นการยืนยันใส่เหมือนกัน แล้วก็กดยืนยันถือว่าเป็นการทำรายการที่สำเร็จ เปลี่ยนข้อมูลที่สำเร็จเลย